ว้าว หมอกไหล สวยมาก สวย ว้าว สวยจริงๆ มีลุงด้วย เห็นลุงไหม ลุงสวยมาก มะนาวอยู่ในลุง สวยจังเห็นหรือเปล่าว่ามีลุงอยู่ตรงนั้น น้ำตาจะไหลอ่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ได้เห็นแบบนี้คือ สุดยอดของชีวิตเราแล้วนะคะ สวยจริงๆเลยก็ มานะทุกคนนะ สุขภาพดีๆแล้วก็มาอยู่กับธรรมชาติแบบนี้ โอ้ยสวยมากๆ เป็นแสงสะท้อนหรือเปล่าอ่ะ เพราะว่า ไหลมาจากข้างหลังนี่นะคะ สวยจริง ว้าวสวยมาก อันนี้ Amazing มาก เห็นไหมตรงกลาง ที่เงานั้นน่ะ นี่คือมะนาวนะ มะนาวโบกมืออยู่ เห็นไหมคะสวัสดีค่ะ สวัสดีภูสอยดาว โอ้ยดีใจจังที่ได้มาเจอได้มาเห็นแบบนี้นะคะ สวยมากๆที่เห็นอยู่เป็นเงาของมะนาวนั้นนะคะ เพราะว่า นี่เงามะนาวมะนาวโบกมือนะ เพราะว่าด้านหลังของเราคือ แสงพระอาทิตย์นะคะ น้ำตาไหลเลยอ่ะ ได้มีโอกาส มาเห็นแบบนี้นะ แล้วก็อยู่คนเดียวแบบทำไมไม่มีใครมา มันสวยจริงๆเลย ตอนพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ อย่าลืมมา อยู่ตรงกลางของ พระอาทิตย์นะคะ เป็นสายรุ้งแล้วมีเรา อยู่ตรงนั้นน่ะ มันสุดยอดเลย แล้วจะมาใหม่ภูสอยดาว ไปที่ชอบที่ชอบ และที่นี่ คือที่ที่เราชอบ โอเค ต้องรีบเดินแล้วล่ะ ขอบคุณค่ะ สวยมากๆค่ะ มีความสุขจังเลยอ่ะ มีความสุขน้ำตาไหล โอ้ยน้ำตาไหลจริงๆ โอ้ยตาย <laughs> คือ น้ำตาไหลจริงๆ เพราะว่าไม่เคย เห็นแบบนี้เลยอ่ะ ขอบคุณมากๆ ไม่อยากไปเลยนะคะ ก็มัน เราไม่เคยมีประสบการณ์แบบนี้นะคะ แล้วก็มันสวยจริงๆเลย ไม่รู้จะมีคนเห็นหรือเปล่าตรงกลางนะคะมะนาวอยู่นี่นะคะ นี่ค่ะสวยจริงๆอ่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ รีบแล้วค่ะรีบ เดินไปเดินมานะคะ ไปตะลึงมากน้ำตาไหลอ่ะร้องไห้เลยอ่ะ แล้วก็เวลาก็ ต้องรีบแล้วนะ อันนี้จะมะนาวจะไม่ถ่ายอะไรแล้วนะ <laughs> เพราะว่า ต้องรีบทำเวลาแล้ว โอเค ก็ จุดเมื่อสักครู่นะคะ ที่ร้องไห้น้ำตาไหลนะน้ำตาแตกจริง เป็นพระอาทิตย์ สะท้อนเงาเราลงไปในหมอก ซึ่งเป็นสายรุ้งวงกต แล้วก็ทำให้เกิดเงาเรา สวยจนน้ำตาแตกนะคะ อันนี้ก็ ไปไปรีบไปยอดเนิน2001ยอดนู้นใช่ไหมคะ นี่
ผมก็ยังไม่เคยขึ้นเลยนะ
ใช่ใช่ ขึ้นเฉพาะเนิน2001จะเฉพาะหน้าหนาว
อ๋อเฉพาะหน้าหนาว
ค่ะ หน้าฝนไม่ได้ค่ะ <laughs> นี่แทบจะวิ่งลงเลยนะ ถ่ายไปเลย สวยไหมล่ะ เว้ย โอ้ยคุ้มค่านะที่ไปมาเนี่ย เกือบชั่วโมงเนี่ยฮะ <laughs> สนุก <laughs> ไปแคมป์ไปแคมป์ ด้านนี้
เราเดินไปด่านนู้นกัน
โอ้ หมอกเรากลับมาเลี้ยวจ้ะ ใช้เวลาเกือบชั่วโมง
ครั้งที่สอง
ไปไปไปอันนี้ก็ทุกคนเก็บเต็นท์นะเตรียม
เวลาพี่ไปทิ้งขยะคอนโดพี่จะเอายางหนังยางมัดปากถุง
ยังไม่ทันจะเดินลงเลย แล้วก็ <laughs> กิจกรรมนะไหนๆมันก็เปียกอยู่แล้ว ปล่อยมันเปียกไป จะได้แคร์ <laughs> ยามเช้าของแคมปิ้งแล้วนะ <laughs> อารมณ์เหมือนแบบเราไป ลูกเสือเนตรนารีเลยนะคะ สนุกมาก อันนี้เรากลับไปที่ กลุ่มแล้วก็ ขอโทษมาช้าไปรอบเรือนใหญ่เลย